ฝีมือพ่อใหญ่ค่ะ รอบนี้ได้กุ้งมาหนึ่งตัวค่ะ แล้วก็ได้ปลามาสองตัวค่ะ นั่งตั้งแต่ห้าโมงเช้าถึงตีสามค่ะ เราก็เลยนำมาทำต้มยำกุ้งค่ะ ใส่เห็ดเยอะๆค่ะ แล้วก็ปลาทอดค่ะ
เข้าเรื่องความบ้า คุณอานนท์ก็คือคนบ้าอีกคนหนึ่งค่ะ ขณะนี้เป็นเวลาตีสองแล้วค่ะ ผู้อื่นเขากลับกันหมดแล้ว พ่อใหญ่เรายังสู้ไม่ถอยค่ะ ออกโอกลับมา เราบ่หลับบ่นอนจ้ะ เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ไหมนะคะ พ่อใหญ่สองทำอะไรก็ไม่รู้ค่ะ วันนี้เรามาหากุ้งแม่น้ำกันนะคะ มีอาศัยออกมาตอนกลางคืนค่ะ หนูก็นั่งอยู่นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เปิดแฟลชให้หน่อยค่ะ มืดค่ะ ตอนนี้มืดมาก ไม่มีไฟค่ะ นี่ก็คือผลงานของเราค่ะ มาตั้งแต่ห้าโมงยันตีสองค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาตีสองนะคะ ได้ตัวหนึ่งค่ะ <laughs> นี่จ้ะ ผลงานของเรา เห็นไหมคะ เงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่นั่นค่ะ เดี๋ยวจะเปิดแฟลชให้ดูนะคะ เปิดแฟลชก็ยังไม่แจ้งเท่าไหร่ค่ะ อยู่กันแบบมืดๆอย่างเงี้ยค่ะ ความมานะของพ่อใหญ่ค่ะ สุดยอดค่ะพ่อใหญ่ นั่งกันมืดๆอยู่สองตายายค่ะ เขากลับกันหมดแล้ว ปลากระมัง ตัวดีปะ อะไรอะ มาดูผลงานค่ะ ขนาดนี้เป็นเวลาตีสามแล้วนะคะ ปลากระมังทั้งสองอันเลยเหรอ ได้ปลากระมังเพิ่มมาอีกสองตัวค่ะ แล้วก็กุ้งหนึ่งตัวค่ะ
ผลงานพ่อใหญ่เมื่อคืนค่ะ สรุปว่าเราไปตั้งแต่ห้าโมงเย็น กลับมาถึงห้องประมาณตีสามค่ะเมื่อคืนนี้ค่ะ ก็เลยได้กุ้งมาหนึ่งตัวค่ะ กุ้งแม่น้ำค่ะ แล้วก็พ่อใหญ่บอกว่าคล้ายๆปลากระมังปลาแห่ทอง แต่ว่าก็เหมือนไม่ใช่เลยไม่แน่ใจค่ะว่าคือปลาอะไรค่ะ อีกสองตัวค่ะ เราก็เลยจัดเตรียมทำกับข้าวทั้งหมดเลยค่ะ กุ้งได้มาตัวหนึ่งค่ะ ในตู้เย็นนะคะ มีเห็ดอยู่ค่ะ ใส่เห็ดไปเลยค่ะ เกือบโลค่ะ กุ้งตัวเดียวค่ะ ใส่น้ำเยอะๆค่ะ กะว่าทานได้ทั้งวันค่ะ <laughs> กุ้งตัวเดียวพอเป็นพิธีค่ะ แล้วปลาสองตัวที่เราได้ค่ะ พ่อใหญ่บอกเรียกปลาบ้าหรือเปล่า พ่อใหญ่บอกไม่แน่ใจอ่ะ มันเหมือนปลาแห่ทองปลากระมังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่รู้เรียกว่าปลาอะไรกันแน่ค่ะ เราก็จัดการทอดกรอบๆเลยค่ะ บ้างทีๆค่ะ กลัวก้างเขาเยอะค่ะ เน้นทอดกรอบๆเลยค่ะ จะได้ทานง่ายๆค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะกับข้าวของเราวันนี้ค่ะ ต้มยำกุ้งใส่เห็ดทอดปลาแล้วก็ไก่ทอดค่ะ